สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a deck นะมาให้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะเขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังซึ่งคนที่มาดูคลิปวิดีโอนี้จะต้องมีคนในใจนะคนที่เลิกคุยกันคนที่ห่างแฟนเก่าคนคุยเก่าอะไรใดๆก็ได้เนาะมาดูกันนะคะว่าแบบเขา move on มาจากคุณไปแล้วหรือยังก็มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด3กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3ขอให้ทุกคนทำสมาธินะแล้วก็นึกถึงนะคะ คนที่คุณมาถามถึงเนาะว่าตัวเขาเองเนี่ย move on จากคุณไปแล้วหรือยังถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1เนาะกองนี้นะ ว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังนะสำหรับคนที่เลือกกองแรกเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะของคุณนะไม่ก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะมาดูกันว่าไม่คุณก็เขาเนาะอยู่ราศีอะไรกันบ้าง มีกันนะคะมีกุมนะมีมังกร มีพิจิกนะคะมีมีนนะแล้วก็มีนกรกฎพิจิกกันกุมมังกรพิจิกมีนมีนกรกฎพิจิกมีเลข20เลข10เลข40นะคะเลข18เลข9แล้วก็เลข6นะเป็นวันเกิดนะคะเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยขอดูตัวตนของคนที่คุณมาถามถึงหน่อยคนนี้นะว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะนิสัยยังไงนะประมาณไหนเนาะไปดูกันนะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยคนนี้เขาเป็นใครนะมาดูกัน สองไม้นะคะบางคนอาจจะเป็นคนไกลนะเป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณได้เนาะเป็นคนที่คิดวางแผนอะไรค่อนข้างดีนะคะมองอนาคตเนาะสำหรับคนคนนี้นะคะไพ่ขึ้น Emperor เนาะอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะเป็นคนที่นิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะมีโก้เนาะชอบสั่งการควบคุมบ้างงานนะคะแล้วก็เป็นต่างชาติได้จริงๆเนาะเพราะว่าขึ้นมากับสองไม้นะคะหรือบางคนเขาอาจจะทำอาชีพที่เป็นแบบพวกทหารตำรวจเนาะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะได้นะสำหรับคนคนนี้เนาะแล้วก็บางคนเหมือนที่บอกคืออาจจะอายุต่างกันมากๆ 5-10 ปีขึ้นไปหรือถ้าไม่ได้เป็นอายุต่างกันอ่ะคือเขาก็ค่อนข้างแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆประมาณนี้ได้เนาะบางคนอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ ค้าขายต่างประเทศธุรกิจต่างชาติอะไรพวกเนี้ยได้ด้วยเหมือนกันเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะสำหรับคนคนนี้นะคนที่คุณมาถามถึงไพ่ขึ้นควีนดาบเนาะเป็นลักษณะของคนที่จริงจังจริงๆแล้วก็ค่อนข้างใช้สมองนะคะมากกว่าอารมณ์นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นคนที่มีความคิดตรรกะเหตุผลแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่มีความเก่งฉลาดนะคะในตัวเองเนาะคือเป็นคนที่แบบทำอะไรได้ค่อนข้างหลากหลายนะสำหรับคนนี้แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ใช้คำพูดหวานล้อมคนอื่นได้ค่อนข้างดีนะสำหรับตัวตนของเขาบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นม่ายผ่านการหย่าร้างมาได้เนาะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาอะที่เคยคุยกันหรือเคยคบกันเนี่ยคือมองได้2กรณีเนาะกรณีแรกคือเขาอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ มีคู่มีแฟนที่จริงจังอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมาคุยกับคุณเหมือนมาหลอกคุณอ่ะว่าเขาไม่มีใครแล้วเหมือนตัวคุณเองอาจจะจับได้ว่าเขาอ่ะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วเหมือนคุณอาจจะแบบ เทเขาไปหรือว่าไม่คุยกับเขาต่อประมาณเนี้ยได้เหมือนโดนหลอกอ่ะเหมือนโดนเขาหลอกนะคะกับกรณีที่2เหมือนตัวคุณกับตัวเขาอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วคุณเหมือนไปรับรู้ว่าเขาเจ้าชู้มีการพูดคุยกับคนอื่นนะคะมันก็เลยทำให้คุณเทเขาได้ด้วยเหมือนกันเนาะเพราะมันเป็นลักษณะที่คุณทั้งคู่เหมือนยังแค่แบบคุยกันแค่นั้นแล้วมันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แล้วท้ายที่สุดแบบมันมีการเทกันไปอะไรประมาณนี้หรือมีการเลิกกันไปซึ่งเป็นฝ่ายคุณนะคะที่อาจจะบอกเลิกเขาหรือว่านิ่งใส่เขาหรือว่ามีการบล็อกไม่คุยต่อหรือไม่ไปต่อกับคนคนนี้ได้ด้วยเหมือนกันมาดูกันว่าแล้วคนคนนี้เขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังค่ะมาดูกันว่าตอนนี้นะคนคนนี้เขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังเนาะมาดูกัน ไพ่ขึ้น8ดาบเนาะ เด็กดาบนะคะ4ไม้2เหรียญ จริงๆแอนมองว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้ move on ไปจากคุณนะมันเป็นลักษณะของความวนนะคะยังมีการนึกถึงคุณคิดถึงคุณยังมีความอึดอัดในเรื่องของคุณนะคะคือบางคนน่ะจบกันไปแบบไม่ดีนะคือหมายความว่าเหมือนแบบคุณอาจจะอยู่ๆก็เทเขาไม่คุยกับเขาต่อหรือมีการบล็อกเขาด้วยซ้ำนะคะประมาณนี้เนาะมันก็เลยทำให้คนคนนี้เหมือนยังไม่แน่ใจว่าเอ้าทำไมคุณถึงแบบไม่คุยกับเขาต่อถึงไม่ไปกับเขาต่อคือบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณแบบไปรับรู้นะคะเรื่องราวของเขาอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คนคนนี้แบบยังมีการส่องพยายามส่องนะคะในช่องทางที่เขาสามารถส่องได้นะคะตรงนี้เนาะเด็กดาบที่ขึ้นมาเหมือนเขาแบบยังอยากรู้เรื่องของคุณอยู่ยังอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงคือเขาพยายามหาช่องทางอะในการส่องหรือว่าติดตามชีวิตคุณนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็จริงๆแอนมองว่าตัวเขาเองอะเหมือนก็เคยมีความรู้สึกเนาะว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังด้วยเนาะณตอนนั้นเพราะตัวเขาเองก็รู้สึกว่ามีความผูกพันกับคุณมีความชอบคุณสนใจคุณนะคะตรงนี้เนาะมันก็เลยทำให้คนคนนี้ยังมีความรู้สึกแบบนึกถึงคุณอยู่คิดถึงคุณอยู่แล้วก็ยังอยากที่จะแบบวนเวียนกลับมายังมีการแบบวางแผนในการที่จะอยากกลับมาหาคุณตรงนี้นะสำหรับคนคนนี้เขายังไม่สามารถ move on จากคุณได้นะคะแล้วก็พยายามส่องนะส่องคุณนะคะนะตรงนี้ถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเนาะตอนนี้มันเป็นยังไงนะคือจริงๆตัวเขาเองเนี่ย มีความรู้สึกคิดถึงคุณนะนึกถึงคุณนะคะตรงนี้แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาคือเขาเองอะรู้สึกผูกพันกับคุณนะคือบางคนอะต้องบอกว่าคุณกับเขาอะมีความต่างกันนะคะอาจจะเป็นความต่างกันในด้านของเชื้อชาติศาสนาภาษาความชอบไลฟ์สไตล์ชีวิตความเป็นอยู่หน้าที่ตำแหน่งการงานคือมันต่างกันแต่ว่าตัวเขาเองก็คือรู้สึกดีอะคือเขารู้สึกรักคุณคือเขารู้สึกชอบคุณเขารู้สึกว่าแบบคุณเป็นคนหนึ่งที่เขาอะรู้สึกดีด้วยจังเลยมันมีความผูกพันบางอย่างที่เขาก็อธิบายไม่ถูกในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขานะคะตรงนี้เนาะมันก็เลยทำให้คนคนนี้เขายังมีความรู้สึกแค่กับคุณอยู่เขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังแบบรักคุณนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะไพ่ Strength ไพ่ Lover บางคนดิวกับคนที่เป็นพวกชาวราศีเมถุนราศีสิงห์ได้นะคะหรือว่ามีนกรกฎพิจิกก็ได้นะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะซึ่งคนคนนี้ยังไม่สามารถ move on ไปจากคุณได้นะคะแล้วก็ยังมีความนึกถึงคุณคิดถึงคุณวนเวียนหาคุณอยู่เสมอนะสำหรับคนคนนี้โอเคจบไปแล้วเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะก็คือกองนี้นะ ว่าคนที่คุณมาถามถึงนะคะเขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังเนาะไปดูกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะของคุณนะไม่ก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะมาดูกัน มีเมถุนตุลกุขอโทษค่ะพฤษภกันมังกรราศีกุมนะราศีพิจิก มีนกรกฎพิจิกพฤษภแล้วก็ตุลนะคะ พฤษภกันมังกรกุมนะคะมีพิจิกนะ มี มีนกรกฎพิจิกพฤษภแล้วก็ตุลมีเลข38เลข23เลข11เลข40เลข14แล้วก็เลข19นะคะเป็นวันเกิดนะเป็นวันเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยมาดูกันว่าคนที่คุณมาถามถึงเนาะคนคนนี้นะคะตัวตนของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะมาดูกันว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาเป็นใครนะตัวตนของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะมาดูกันนะไพ่ขึ้น10ดาบเนาะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตความรักความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองเนี่ยแบบหนักหนาสาหัสมาค่อนข้างเยอะบางคนเป็นม่ายนะคะผ่านการหย่าร้างมาเนาะไพ่ขึ้น Empress ด้วยเป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นแม่สูงบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะแต่มีนิสัยแบบเป็นผู้หญิงอะคืออาจจะชอบดูแล take care คนอื่นอยู่เสมอนะคะบางคนแบบเป็นคนที่มีปมเนาะในชีวิตนะคะไพ่ Hanged Man คือเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะมากแล้วเป็นแบบเรื่องที่ไม่ดีแล้วคนนี้เป็นคนหนึ่งที่แอนมองว่าเขาอะน่าจะสั่งสมประสบการณ์ในชีวิตของตัวเองจะทำให้เขาแบบมีความเข้าใจ โลกเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะไพ่แฮงแมนขึ้นมานะคะเขาก็เลยแบบเป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้ให้อ่ะมีความเมตตาใจดีดูแล take care ผู้อื่นแล้วเขาเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดต่างไม่เหมือนคนอื่นนะคะรวมถึงเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทนแล้วก็ชอบทำแบบเป็นคนที่มีความสม่ำเสมออะค่ะสำหรับคนคนนี้เนาะที่ขึ้นมานะ นะคะนะ10 ดาบบางคนเขาจะทำอาชีพเป็นแพทย์นะคะเป็นคนที่ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็ได้นะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะนะเป็นดาบอะเนาะอาจจะทำกิจการอะไรที่เกี่ยวกับพวกของมีคมได้หมดเลยนะคะตรงนี้หรือทำงานแบบในโรงพยาบาลหรือในโรงงานที่เป็นแบบเกี่ยวกับพวกโรงงานที่เป็นพวกเข็มฉีดยาหรือว่าโรงงานที่เป็นแบบของมีคมเป็นเหล็กอะไรพวกเนี้ยได้นะสำหรับคนคนนี้นะคะหรือเป็นเจ้าของกิจการเองเลยก็ได้นะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมานะสำหรับคนตัวตนของเขานะคะนะ มาดูกันว่าแล้วคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังเนาะมาดูกันว่าคนคนนี้เขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังคะมาดูกันเนาะว่าเขา move on ไปหรือยังนะ3 ดาบ 1 เหรียญ The Star 5 เหรียญโอเค คนที่คุณมาถามถึงนะคนนี้นะคะจริงๆเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะเพราะว่าเป็นลักษณะของคนที่แบบอาจจะมีความใจดีชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นอะเหมือนที่บอก independent ไม่เหมือนใครเนาะโลกส่วนตัวสูงอะไรประมาณนี้ได้นะคะถามว่าคนคนนี้ move on ไปจากคุณแล้วหรือยังคือเขายังไม่ได้ move on ไปจากคุณนะคะนะตรงนี้ที่ขึ้นมาทั้ง3ดาบทั้ง5เหรียญคือยังมีความเสียใจนะกับความสัมพันธ์คือคุณกับเขาอาจจะจบกันด้วยรักสามเศร้า third party นะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีการทำให้เจ็บปวดกันไปอะไรประมาณนี้เนาะตรงนี้นะแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่เขายังมีความนึกถึงคุณอยู่คิดถึงคุณอยู่หรืออาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่เขาผ่านมากับคุณที่มันไม่ดีก็ได้นะ แอนมองว่าคนนี้มีโอกาสเข้ามานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือเขาอาจจะมีโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆที่แบบเข้ามาหาเขาในเรื่องของความรักแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขายังอยากอยู่กับตัวเองอยากที่จะ healing เยียวยาจิตใจของตัวเองจากความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่มันมีการจบลงไปที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะตรงนี้มันก็เลยเป็นพลังงานที่คนนี้ยังไม่สามารถ move on จากคุณได้แต่ว่าเขาอยู่ในกระบวนการของการที่ทำใจเยียวยาจิตใจนะคะอยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเองต่อให้มีคนใหม่เข้ามามันก็เป็นอะไรที่เขายังไม่อยากที่จะเปิดใจเพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมในการที่จะเปิดรับใครเข้ามาทั้งนั้นเพราะว่าเขายังไม่หายดีนะคะจากบาดแผลในอดีตที่คุณกับเขาอาจจะเคยมีร่วมกันหรือว่าเคยทำกันไว้อะไรประมาณนี้เนาะตรงนี้นะซึ่งมาดูกันว่าณตอนนี้คนคนนี้เองเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะนะที่ขึ้นมาเนาะ คือมันเป็นความรู้สึกที่ทุกครั้งเวลาที่เขาเนี่ยมีความคิดถึงเรื่องราวของคุณนะคะในอดีตเนาะขึ้นมาคือเหมือนมันเป็นลักษณะที่เรื่องเก่าๆในอดีตอะเหมือนมันรีมายอะขึ้นมาหาเขาแล้วพอทุกครั้งที่มันรีมายเรื่องคุณขึ้นมาหาเขาอะมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกเสียใจนะคะกับความสัมพันธ์นี้ตลอดเลยนะตรงนี้เพราะว่ามันเป็นไพ่8เหรียญ8ถ้วยเหมือนเขายังวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเก่าๆซ้ำๆเดิมๆที่ เคยมีการหันหลังให้กันไปเคยมีการเทกันไปเคยมีการจบกันไปแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องตัดให้ได้สิความรู้สึกแบบนี้คือเขาค่อนข้างพยายามที่จะเข้มแข็งนะคะบางคนแบบทำตัวเองให้เข้มแข็งนิ่งอยู่ในมุมของตัวเองใช้สมองมากกว่าความรู้สึกคือเขาพยายามข่มความรู้สึกของเขาที่มันมีกับคุณเรื่องที่เขายังคิดถึงคุณหรือว่าบางเรื่องเดิมๆที่เขาเคยอาจจะทำให้คุณซ้ำๆมาแบบในระยะเวลาเนิ่นนานเหมือนเขายังมีความนึกถึงเรื่องนั้นๆอยู่แต่ว่าพอเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ห่างไปแล้วมันก็เลิกไปแล้วมันจบไปแล้วมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้เขาต้องตัดนะคือถ้าเขาไม่ตัดอะชีวิตเขาก็ไม่ไปข้างหน้าสักทีมันก็เลยเป็นอะไรที่คนคนนี้ค่อนข้างมีความรู้สึกเด็ดขาดกับคุณในแง่ที่แบบพยายามที่จะตัดเรื่องเดิมที่เขาเคยมีกับคุณในอดีตแล้วก็เยียวยาจิตใจตัวเองเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะตรงนี้เนาะมันเป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะเป็นอิสระจากความรู้สึกตรงนี้ที่เขายังมีกับคุณอยู่นะคะนะประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะจบไปแล้วนะเราไปต่อการสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขา move on ไปจากคุณแล้วหรือยังเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะกองสุดท้ายนะคะมาดูกันนะขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณนะคะไม่ก็เขานะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะมาดูกัน มี ตุลนะคะ ปีกรกฎพิจิกราศีพิจิกนะคะราศีเมษนะราศีเมถุนแล้วก็ เมถุนขอโทษค่ะ พูดผิดนะขอโทษนะคะพูดผิดนะน่าจะมีเมถุนอยากจะขึ้นมาจริงๆแหละโอเคก็มีราศีเมถุนด้วยก็ได้นะ1นะคะมีราศีตุลนะมีกรกฎพิจิกพิจิกเมษพฤษภนะคะแล้วก็พฤษภกันมังกรเนาะแล้วก็เมถุนด้วยนะคะสงสัยอยากจะออกแหละพูดผิดบ่อยหลายรอบ ก็มีเลข19เลข40นะคะเลข11นะเลข13เลข14แล้วก็38นะคะเป็นวันเกิดเนาะเป็นวันเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยมาดูการคนที่คุณมาถามถึงนะคะคนคนนี้เขาเป็นใคร ขอดูตัวตนของเขาหน่อยค่ะว่าคนคนนี้เขาเป็นใครคะคนที่กองที่3มาถามถึงนะขอดูหน่อย เด็กไม้โอเค คนนี้จะเป็นชาวธาตุไฟได้นะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนเพื่อนเยอะนะ เป็นคนมีสังคมนะคะ เป็นคนเข้ากับคนง่ายเนาะ อาจจะเป็นคนที่แบบ make friend อยู่ตลอดเวลา คือเวลาที่เขาแบบเจอใครใหม่ๆ คือเขาเป็นคนหนึ่งที่คุยได้ คุยสนุกสนาน แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาเขามีความสนใจอะไร คือเขาจะค่อนข้างแบบมี passion หรือว่าสนใจสิ่งนั้นน่ะ ได้ค่อนข้างรวดเร็วเนาะ แต่เป็นคนขี้เบื่อง่ายนะคะ มีความโกรธง่ายหายเร็วเนาะ แล้วก็อาจจะมีความขี้แกล้งชอบเล่นอะไรประมาณนี้ได้นะคะนะสามถ้วยขึ้นมาเหมือนที่บอกคือแบบเป็นคนเฮฮาเฮแบบ คือถ้าอยู่ในวงกลุ่ม สังคมของเขาหรือว่าอยู่ในแก๊งเพื่อนของเขาคือเขาจะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะมีเรื่องฮาฮานู่นนี่นั่นมาเล่าให้เพื่อนฟังอยู่เสมอประมาณนี้ได้เนาะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยนะสำหรับคนคนนี้คือเข้ากันกับทีมได้ค่อนข้างดีถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะถ้าเป็นในเรื่องของเพื่อนคือเขาก็จะมีเรื่องมาเล่าให้แบบให้เพื่อนฟังอยู่เสมอไม่ให้เกิดความน่าเบื่อแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมุ่งมั่นจริงจังในเรื่องของงานนะคะคืออาจจะแบบทำงานเก่งบางคนเป็นลักษณะของคนที่อาจจะทำงานมากกว่า2งานคืออาจจะมีงานหลักงานเสริมอะไรประมาณนี้ได้นะคะสำหรับคนนี้เนาะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ให้คำปรึกษาในเรื่องของงานหรือว่าในเรื่องของเงินได้ค่อนข้างดีเป็นคนวางแผนเก่งนะคะสำหรับตัวตนของเขาแล้วก็บางคนเป็นคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนไกลได้นะเป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณได้เนาะสองไม้ขึ้นมานะหรือเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกนะคะอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นแบบเวลาถ้าเกิดเขาไปสมัครงานก็จะมีงานสองงานมาให้เขาทำอะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะมีคนสองคนเข้ามาให้เขาแบบเลือกอยู่เสมอว่าแบบเขาจะเลือกคุยกับคนไหนดีอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะมาดูกันว่าคนที่คุณมาถามถึงนะคะคนคนนี้นะ เขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังบางคนนะเป็นลักษณะของคนคุยนะคะในอดีตเนาะบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วอยู่ๆแบบ มีความรู้สึกมากกว่านั้นแล้วก็ได้คุยกันอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ มาดูกันว่า คนคนนี้เขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังนะคะ นะควีนถ้วย Hangman Empress King ถ้วยโอเค คือคนเนี้ย คือถามว่าเขา move on จากคุณไปแล้วหรือยังนะ คือเขานิ่งนะคะเหมือนว่าเขา move on นะแต่จริงๆเขายังมีความคิดถึงคุณอยู่ต้องบอกว่าคนนี้คือเขาน่าจะเป็นคนที่แบบมีแฟนไปแล้วหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีคนคุยที่จริงจังไปแล้วนะคะนะแต่ว่าคุณทั้งคู่อ่ะมันเป็น feeling ความรู้สึกที่มันส่งถึงกันได้นะคิงถ้วยกับควีนถ้วยที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะนะคือความสัมพันธ์เนี้ยคือแอนมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่จบนะหมายความว่าคุณและเขาอยู่ในช่วงพักเบรกของความสัมพันธ์นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะมีการนิ่งเงียบกันแค่นั้นแต่ว่าความสัมพันธ์มันยังไม่จบนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงๆเขาเองอยากคุยกับคุณนะ ที่ขึ้นมาตรงนี้เขาอยากคุยแต่เขาทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเหมือนที่บอกคือเขาอาจจะมีตัวจริงไปแล้วไพ่ Empress ขึ้นมา คือเขาอาจจะมีแฟนแล้ว มีคู่แล้ว มีคนที่เขาแบบจริงจังด้วยแล้ว แล้วก็คนอื่นก็อาจจะรู้ว่าแบบเขามีคู่แล้ว เหมือนเขามีโอกาสใหม่เข้ามาแล้วอะค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วเหมือนเขาก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้ว มันจะมาให้เขาแบบแสดงว่าเขายังนึกถึงคุณคิดถึงคุณ เหมือนเขาก็ทำไม่ได้นะคะ แต่แอนมองว่าคนเนี้ย มันเป็นลักษณะที่เขาคิดถึงคุณมากกว่า คือเขาคิดถึงในเรื่องของความใจดีของคุณ ความน่ารักของคุณนะคะ จริงๆถ้าแบบถามในเรื่องของ move on ไปแล้วไหม คือเขา move on ไปแล้วล่ะ มันเป็นลักษณะที่เขา move แบบ ก็ไปคุยกับคนอื่น ไปคบกับคนอื่น แต่ในแง่ของภายนอกนะ ที่คุณเห็นนะ คือคุณอาจจะเห็นว่าเขา move on ไปแล้วก็ไปเขาก็อาจจะไปคบไปคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วอะไรประมาณนี้ หรือว่าไปจริงจังกับคนอื่นแล้ว มีการเปิดตัวคบกับคนอื่นด้วยซ้ำนะคะนะ แต่ในด้านของความรู้สึกอะคือแอนมองว่าเขาอะยังไม่ได้ไปจากคุณ คือมันเป็นความรู้สึกที่ ถ้าคุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณเวลามันจะตรงกันในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เพราะมันเป็นไพ่คู่ขึ้นมา แอนก็เลยมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณของคุณและเขาอะมันยังไม่จบนะ คือต่อให้เขาจะ move on ไปแล้วก็ตามอ่ะ กับคนอื่นอ่ะ คือแอนมองว่าอนาคตมีโอกาสที่คุณทั้งคู่อ่ะ จะได้มีการวนกลับมาหากันอีกนะคะ แต่มันอาจจะใช้เวลานะ คือมันอาจจะใช้เวลา มันไม่ได้เป็นแบบเร็วๆนี้อ่ะ คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่ ความสัมพันธ์ของเขากับคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหากันในอนาคตนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ คือความสัมพันธ์ของเขากับคู่มีโอกาสในอนาคตที่อาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามานะคะ คือบางคนน่ะมีโอกาสที่คุณทั้งคู่อาจจะนิ่งกันไปอ่ะ คือนานสุดที่เห็นก็คือ4ปีเลยนะ ระหว่างที่คุณกับเขาแบบพอเลิกกันไปแล้วหรือไม่ได้คุยกันแล้ว มีโอกาสที่อาจจะแบบนิ่งเงียบกันไปแบบ4เดือนถึง4ปีเลย นานสุดคือ4ปีเร็วสุดคืออาจจะ4เดือนอะไรประมาณที่คุณเขาจะแบบมีการนิ่งเงียบ แล้วเขาก็มีโอกาสที่แบบจะมีคนอื่นเข้ามาหรือไปคบกับคนนั้นคนนี้นู่นนี่นั่นแบบเยอะแยะมากมายนะคะนะ แล้วก็จะมีโอกาสที่เขากับคนคุยของเขาหรือแฟนของเขาเนี่ยมีปัญหากันในอนาคต ซึ่งมันจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ตัวคุณน่ะ ชีวิตดีมากชีวิต happy นะคะ คือคุณจะแบบมั่นใจในตัวเอง คุณจะไม่ได้นึกถึงเขาไม่ได้คิดถึงเขา แล้วคุณเองก็แบบมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คือคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ตามนะ คือคุณจะแบบ happy กับชีวิต มีความสุขกับชีวิต จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณเยอะแยะมากมายนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ซึ่งมันจะตรงกันกับในช่วงเวลาที่เขาเองอ่ะเหมือนมีปัญหานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ และท้ายที่สุดอ่ะเหมือนเขาก็จะ สับสนน่ะว่าแบบ คือทำไมเขายังนึกถึงคุณอยู่คือความสัมพันธ์มันก็เลิกไปนานแล้วนะมันก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วมันนิ่งเงียบกันไปนานแล้วทำไมเขาถึงยังมีความรู้สึกให้คุณอยู่ นะคะตรงนี้มันก็เลยมีโอกาสที่ทำให้คนคนนี้เขาจะมีการทักคุณมานะคะหรือมีการส่งข้อความมาหาคุณหรืออะไรก็ได้แบบเนี้ยปุบปับกระทันหันแบบที่คุณก็ไม่ทันตั้งตัวคือคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือคุณจะอยู่เฉยๆของคุณคุณแทบจะลืมคนคนนี้ไปแล้วด้วยซ้ำในอนาคตนะคะ ว่าแบบ เคยแบบรู้สึกกับคนคนนี้มากๆอะไรประมาณเนี้ย นะแต่เขาอ่ะไม่ได้ลืมคุณนะในเรื่องของความรู้สึกนะคะต่อให้กายภาพเขาจะไปคบกับคนอื่นแล้วแต่ว่าในสภาพจิตใจของเขาคือเขาก็จะยังมีความรู้สึกถึงคุณอยู่ซึ่งท้ายที่สุดแล้วแอนมองว่ามีโอกาสที่คนคนนี้เขาจะมีการกลับมาหาคุณแล้วเขาจะมีการกลับมาพยายามด้วยนะในความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความจริงจังมั่นคงในอนาคตแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะแอนมองว่าถึงตอนนั้นแล้วอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าแบบ จะเริ่มต้นกับคนนี้ดีไหมเพราะว่าถึงตอนนั้นแล้วอ่ะคุณน่ะจะค่อนข้าง โฟกัสกับชีวิตของตัวเองมากๆแล้วคือคุณจะอยู่กับตัวเองแบบ happy มีความสุขคือชีวิตคุณดีอ่ะ ประมาณนี้นะคะมันก็เลยทำให้มีโอกาสที่ ในอนาคตคุณอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะยังไงกับคนคนนี้นะคะซึ่งความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะตอนนี้จริงๆแอนมองว่าเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะคะนะตอนนี้เนาะเพราะมันเป็นลักษณะที่เขาเหมือนแบบ move on ไปคุยกับคนอื่นหรือว่ามีคนคุยไปแล้วนะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างทำใจในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาแล้วประมาณนี้นะคะนะตอนนี้นะความรู้สึกของเขาที่มีคุณเนาะเหมือนเขาแบบไปมีตัวเลือกอื่นไปหาคนคุยคนอื่นแล้วเรียบร้อยนะคะนะแล้วความสัมพันธ์นี้คือเขาก็ทำใจแล้วแบบน่าจะไม่ได้แบบคุยกันแล้วแหละไม่ได้คบกันแล้วแหละเพราะบางคนแอนเห็นว่าคุณอาจจะไปบล็อกเขาด้วยซ้ำนะตรงนี้นะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคงเป็นมันคงกลับมาไม่ได้แล้วเนาะแต่อนาคตเดี๋ยวมันจะมีการวนกันกลับมานะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะก็จบไปแล้วเนาะประมาณนี้นะคะนะขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะถือว่ามาดูกันสนุกสนุกขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย